วันนี้คุณตังมีเรื่องราว serial killer ทางฝั่งตะวันออกคนไหนที่น่าสนใจมาแชร์ให้พวกเราฟังบ้างไหมฮะ
ตังก็มีครับผม แต่ตังขอพักประเทศเกาหลีไว้ก่อนนะครับตะกี้เราพูดหนังเกี่ยวกับเกาหลีใช่ไหมครับ ซึ่งตังรู้เนี่ยว่าคุณฟาโรห์เนี่ยเตรียมเรื่องราวฆาตกรต่อเนื่องเกาหลีไว้ แต่ตังอ่ะขอพัก mood ก่อนครับ พักอารมณ์ก่อน เดี๋ยวเราเนี่ย
ครับ
จะพาเพื่อนๆ ไปดูฆาตกรต่อเนื่องในประเทศญี่ปุ่นกันครับ ตังอยากจะเกริ่นถึงฆาตกรต่อเนื่องรายนี้นิดๆครับว่า
ครับ
ปกติแล้วหากเรานึกถึงฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าโอ้โหต้องเป็นคนเหี้ยมโหด ใช้อาวุธไม่ว่าจะเป็นมีด เป็นปืนฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมใช่ไหมล่ะครับ แต่กลับกันครับฆาตกรที่ตังจะพูดถึงวันนี้เนี่ยเขาแทบจะไม่มีอาวุธอะไรเลยครับ
อืม
แต่สิ่งที่เขาสามารถจะฆ่าคนได้ เขาใช้ skill การพูดครับ เขาก็สามารถบงการคนอื่น และทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง คนหนึ่งในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นที่โอ้เรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆเลยครับฆาตกรต่อเนื่องคนนี้มีชื่อว่า Futoshi Matsunaga ครับ